สวัสดีนะครับ วันนี้ Boarding Time นะครับ เจอกับผมนะครับโต้ง บี ที กับ Major บี ที นะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ พอดีเลี้ยงลูกด้วยวันนี้อยากจะพูดนะครับ พอดีเมื่อคืนได้ดูคลิปของน้องจอนนะครับ หลายๆคนก็อาจจะได้ดูแล้วนะครับ ผมจึงอยากเอามาพูดเร็วๆเลย เพราะว่าจะได้ช่วยกันเชียร์พร้อม ๆ กันนะครับ จอนคือใครนะครับ ผมขออนุญาตน้องจอนก่อนนะครับแล้วกันนะครับ น้องจอนชยากรนะ ขออนุญาตพาดพิงหน่อยละกันถ้าเกิดน้องได้ฟังนะครับโอเคน้องจอนเนี่ยเป็นหนึ่งในนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ อายุเนี่ยผมว่านะผมก็ไม่ชัวร์นะครับ อายุนี่น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบ หรือ ยี่สิบ ต้นๆนะผมว่าน้องเขาอายุไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ผมยังได้ไปไกลนะ ถ้าเกิดไม่ถูกก็ขออภัยไว้ด้วยละกันนะ แล้วก็น้องจอนนี่มีผลงานยังไงบ้างที่เคยเห็นนะ เอานะเอาจริงนะที่เคยเห็นคือน้องจอนเนี่ยมีคลิปกรายทีวีทำเกี่ยวกับ tre flip นะครับ น้องนี่สามารถเตะ tre ได้สูงเลยนะครับ ผมโอเค แล้วทำไมผมถึงอยากจะพูดนะครับ เพราะหนึ่งอย่างเลย น้องจอนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ ที่แบบสามารถ inspiration ให้นักสเก็ตรุ่นหลังนะครับทำตามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอธิบายแล้วกันว่าเขาทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิด information ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นกูรูสเก็ตบอร์ดขนาดนั้นนะครับผมโอเค ไปดูกันเลย โอเคนะครับหนึ่งนะครับจอห์นเนี่ยทำไมถึงได้ไปเล่นที่เบอริกนะครับผมเบอริกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพูดกันสั้นๆเลยว่ามันเป็นสถานที่ของเทพนะครับที่เล่นสเก็ตบอร์ดและเรารู้กันนะเป็นเทพนะอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ลอสแอนเจลิสนะครับผมไม่ใช่ร้อยเอ็ดแอนเจลิสนะก็ส่วนใหญ่จะเชิญเทพๆไปเล่นทางนั้นเลยนะครับแต่ของน้องจอนเนี่ยรู้สึกเขาได้ตั๋วไปเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าฟังผ่านๆมานะฟังผ่านๆมาคือให้ส่งคลิปเขาเปิดนะครับเบอร์ริกปีนี้เขาเปิดให้ส่งคลิปไปแล้วก็ให้คนเนี่ย submit คลิปไปแล้วเขาก็จะเลือกให้ใครไปนะครับ ก็จอนก็อยู่หนึ่งในนั้นที่ที่โดนเลือกไปนะครับ ก็ง่ายๆแค่เลือกไปเนี่ยก็สุดยอดแล้วครับ เพราะว่าเบอร์ริกเนี่ยต้องเทพเท่านั้นครับเขาถึงจะให้ไปนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าเบอร์ริกคืออะไร ผมให้ไป search บน YouTube แล้วกันนะ คุณจะรู้ว่า อ๋อเบอร์ริกคือสิ่งนี้แล้วกันนะผมอธิบายคร่าวๆแล้วกัน ต่อเลยนะครับ จอห์นเนี่ยน่าจะได้ไม่ต้องจอห์นเนี่ยได้โควต้าเพราะส่งคลิปไปนะครับ แล้วผมไม่แปลกใจเลยนะ ที่ผมดูคลิปเมื่อคืนที่เขาเลือกจอห์นนะครับ สุดยอดแล้วผมจะอธิบายต่อ ครั้งนี้เลือกไปนะครับก็ได้ไปแข่งที่ผมดูเมื่อคืนนะเป็นสอง สอง battle นะน้องจอนชนะหมดเลยนะครับไอ้แค่ชนะเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ที่ประทับใจผมเลยนะ คือจอนเนี่ยเล่นแบบหนึ่งเลยถ้าหาอะไรไม่รู้อ่าคอสตันบอกว่าอะไรวะ late pressure flip หรืออะไรเงี้ยแต่ผมมองดูว่ามันเหมือน late varial flip นะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะท่าเนี้ยผมไม่เคยเห็นนะผมก็ดูสเก็ตมาพักนะผมไม่เคยเห็นนะครับจอเล่นท่านี้แบบอันนี้มากเลยประเด็นสองน้องเล่นได้เต็มที่มากคือแบบ กูไม่กลัวกูไม่เล่นแบบครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะเตะลอยเตะขึ้นเตะเต็มเลยครับ แล้วก็คุมสติได้อย่างดีนะครับสุดยอดมากเลยคุมสติได้อย่างดีเห็นเลยคู่ต่อสู้เนี่ยค่อนข้างจะประหม่าเลยนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็เด็กไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเพราะว่า <laughs> ก่อนจะจบท่าสุดท้ายนะจอนยกมือไหว้นะผมเห็นนะอันนี้คือ represent ความเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมภาคภูมิใจนะครับผมก็อย่าลืมนะครับอยากให้ไปเชียร์กันนะครับ ขอฝากไว้แล้วกันท้ายนี้นะผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ชอบรักในการเล่นสเก็ตเนี่ยดูอย่างจอนเป็นตัวอย่างนะครับจอนเนี่ยรู้สึกว่าเขา submit วิดีโอเองด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะกระตือรือร้นที่จะ push ตัวเองไปข้างหน้าแล้วฝึกฝนนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเออที่จอนได้รับเลือกเนี่ยผมรู้เลยว่าทำไมหนึ่งอย่างจอนมีสไตล์ของตัวเองชัดเจนมากเลยนะครับเล่นมีสไตล์ของตัวเองชัดเจนเลยการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่น ตบนะครับ pivot หรือว่า พอปนะครับจากที่ผมดูในเบอริกเมื่อคืนนะเพราะผมไม่ได้เคยเห็นน้องจอนเล่นสักเท่าไหร่นะไม่เคยเห็นเนี่ยผมเพิ่งมาเห็นเล่นที่เบอริกเนี่ยคือจอน pop หมดเลย pop สูง pop สูงนะครับเดี๋ยวเล่นแบบเต็มอะครับไม่ได้ก็ไม่ได้ เคลียร์ครับมี sportsmanship น้ำใจนักกีฬานะครับเยี่ยมเลยโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากดูไลฟ์นะใน session ต่อไปนะอ๋อลืมไปโทษทีจอนเนี่ยก็เลยได้เข้าไป Battle of the Berrics สิบสาม นะครับ ก็สุดยอดนะครับเป็นหนึ่ง คนแรกเป็นคนไทยคนแรกนะครับไม่รู้ว่าเป็นชาวเอเชียคนแรกหรือเปล่าที่ได้ไปเล่นใน Berrics นะครับ Amazing นะครับช่วยกันเชียร์นะครับถ้าเกิดใครอยากดูไลฟ์นะผมว่าลองดูตาม Instagram ของ Berrics นะครับไป follow Berrics หรือว่าลอง search ใน Google ก็ได้ของ Berrics อะไรเงี้ยน่าจะมีไลฟ์อยู่นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ผมก็ขอมาพูดเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจอนนะครับขอให้เข้าไปรอบลึกๆยิ่งคว้าแชมป์มายิ่งดีเลยนะครับผม ชาวสเก็ตไทยนะครับไปสเก็ตโลกแล้วสุดยอดครับสวัสดีครับ